ครับสถานการณ์น้ำท่วมในอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ท่วมติดต่อกันมาเป็นวันที่หกแล้วนะครับจนชาวบ้านเริ่มส่งเสียงสะท้อนมาว่าอยากให้มีการสูบน้ำออกจากพื้นที่เนื่องจากน้ำที่ท่วมขังอยู่ในบริเวณนี้เริ่มที่จะส่งกลิ่นเหม็นแล้วนะครับ อยากพาคุณผู้ชมไปดูสภาพปลาสามตัวนี้นะครับนี่คือปลาส่วนหนึ่งที่อยู่ในบ่อเลี้ยงปลาที่ชาวบ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลหนองแฝกอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่สามารถเก็บได้ทันหลังจากที่เจอน้ำท่วมหนักในช่วงวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมานะครับ เจ้าของบ่อเลี้ยงปลาเล่าให้ฟังว่าตนเองนะครับได้เลี้ยงปลากระพงและปลาอื่นๆไว้มากกว่า สองร้อย กิโลกรัมในบ่อเลี้ยงปลาและได้รับความเสียหายทั้งหมดในช่วงที่น้ำท่วมเนื่องจากปลาไม่สามารถทนกับสภาพที่น้ำท่วมได้เนื่องจากน้ำไม่สะอาดเพียงพอนะครับ ซึ่งตอนนี้สามารถจับปลาได้เพียงแค่บางส่วนเท่านั้นพร้อมกับระบุว่าอยากให้เจ้าหน้าที่เร่งให้ความช่วยเหลือในการสูบน้ำออกจากพื้นที่ให้ไวที่สุดเนื่องจากชาวบ้านกำลังได้รับความเดือดร้อนทั้งที่น้ำเริ่มส่งกลิ่นเหม็นแล้วก็การเดินทางสัญจรที่เข้าออกยากลำบากนะครับ
อยากให้เขาช่วยเรื่องระบายน้ำอะค่ะให้ออกไปให้หน่อยเพราะว่าตอนนี้มันคือวัน วันวันที่หกแล้วอะค่ะเพราะแบบมันก็เดือดร้อนเนาะแล้วก็น้ำมันส่งกลิ่นเหม็นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หญ้ามันก็เริ่มเน่าแล้วอะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ที่ที่พอน้ำมันขังอยู่มันเริ่มส่งกลิ่นเหม็นมันส่งผลกระทบกับเรายังไงบ้างครับ
ก็เริ่มแรกเลยก็คือเรื่องกินนะคะแล้วก็กลัวเป็นแบบโรคเท้า ค่ะ
น้ำจากเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชน ในส่วนของแผนบริหารจัดการน้ำนะครับนายอัจฉรวิทย์นาควัชระผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่หนึ่งนะครับได้มีการชี้แจงว่าจะมีการปล่อยน้ำจากเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนผ่านสปิลเวย์ในวันนี้นะครับซึ่งได้มีการเริ่มระบายตั้งแต่ แปดนาฬิกาที่ผ่านมาแล้วนะครับและสิ้นสุดในเวลา สิบหกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้โดยการปล่อยน้ำจะช่วยเพิ่มพื้นที่รับน้ำในเขื่อนได้อีก สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรครับ ทั้งนี้ในการระบายน้ำดังกล่าวนะครับจะไม่ส่งผลกระทบต่อปริมาณน้ำในแม่น้ำปิงแต่อย่างใดนะครับและน้ำจะไหลผ่านประตูท่าวังตราท่าวังตานะครับที่อัตรา หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ ครับและสถานการณ์ล่าสุดที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นด้านหลังของผมนี้ชาวบ้านจะเริ่มนำผ้าใบนะครับมากันในบริเวณบ้านแล้วก็ทำการสูบน้ำในตัวบ้านออกมาข้างนอกนะครับเนื่องจากว่าชาวบ้านไม่สามารถที่จะทนกลิ่นเหม็นของน้ำที่ท่วมขังเป็นระยะเวลานานมากกว่าหกวันได้และนี่คือสถานการณ์ล่าสุดในจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ครับขอบคุณคุณวีรพัฒน์นะครับ